ขอสวัสดีผู้ที่มาร่วมฟังคำบรรยายนะครับทุกท่านวันนี้ วันนี้เป็นผมเป็นตัวแทนของหมู่หกครับที่มา บรรยายกับให้ให้พี่น้องพี่น้องได้รับรับรู้รับทราบในนี้ครับ ผมนายชัยวัฒน์คำวงศาครับ
สวัสดีครับ
เป็นกรรมการหมู่บ้านแล้วก็มีนายสำรองศรีปัญญาครับกรรมการหมู่บ้านแล้วก็อสมครับแล้วก็มีนางสุภาพสมานจิตครับก็เป็นอสมครับแล้วก็มี นางหันครับทับแก้ว อ่าเป็นกรรมการหมู่บ้านครับ แล้วก็ ที่ ตำนานของ หมู่บ้านของเฮานะเออผมก็มาใหม่กับกุกกุกกักกักเนี่ยเราว่าว่าเพิ่งย้ายมาอยู่ <laughs> ก็ว่าได้ทราบรายละเอียดปานใด ก็เป็น ที่ย้ายออกมาจากบ้านหนองแค้นนะครับบ้านหนองแค้นหมู่สาม แล้วก็ออกมาเป็นดอนสุกหมู่หก ก็เป็นอย่างที่ว่าดอนสุกครับ มีมันมีดอนอยู่กลางหมู่บ้านแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ร่มเย็นเป็นสุขก็เลยว่าตั้งชื่อว่าบ้านดอนสุข ครับ แล้วก็ ต้นไม้ต่างๆก็มีพวกต้นยางนาพวกต้นตะแบกต้น กระยอม ต้นใด เขียนเองก็ลืมเนาะ ครับยกแค่นี้ครับขอขอขอตัวช่วยนะครับขอตัวช่วยก่อน ครับก็มี พืชใด นี่ครับก็มีต้นใดพวกต้นกระชาย ตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยต่างๆนี่ครับแล้วก็มี พืชเศรษฐกิจนะครับเนาะก็เป็นพวก ปลูกเขาเป็นเกษตรกรนะครับเนาะมีมันสำปะหลัง มียูคาลิปตัสมีพวกปศุสัตว์กับพวกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยง หอยต่างๆนะครับเนาะตามตรงไร่ตรงนาของเฮา นะครับ หนองกับมีหนองแค้นนะครับที่ว่าที่ได้ง่ายออกไปก็เป็นว่าเป็นหนองแค้นนะครับก็มีพวก เลี้ยงปลาก็มีพวกปลาจ้อนปลาตะเพียนปลานิ่นปลาหมอครับ อยู่แถวหนองล่ามนะครับอยู่แถวหนองล่ามครับแล้วก็ มี พืช เอ่อ อันเดี๋ยวหอดอาชีพครับอาชีพ อาชีพของเฮาของอาชีพหมู่หกของเฮาก็มี นอกจาก เกษตรกรอาชีพของเฮาแล้วก็พวกเย็บผ้าพวกปศุสัตว์ต่างๆนะครับแล้วก็ นี่แหละครับเกี่ยวกับเรื่องเป็นเรื่องไตบุญประเพณีนะครับเนาะบุญประเพณีของเฮาก็มีบุญบั้งไฟ บุญเข้าพรรษาบุญออกพรรษาบุญพระเวทบุญกะกี้นะครับว่าบุญกระสากแล้วก็บุญกฐินพวกงานประจำปีต่างๆนะครับของหมู่บ้าน แล้วก็มีของ วัดกับศาลเจ้าพุตานะครับศาลพุตาเนี่ยอยู่หลังอบตนะครับเนาะแล้วก็มีจำก็คือ พระยายสุวรรณศิริงามนะครับพระยายมีนะชื่อว่าพระยายมีนะครับแล้วก็ มีจำของหมู่บ้าน เอ่อพวกการละเล่นในชุมชนของเขาก็เป็นของ คณะกองยาวคณะกองยาวนี่ร่วมกันกับหมู่สามนะครับเป็น อ่าหนองแค้นเจริญสุขซื้อหนองแค้นเจริญสุขกับเล่นสองหมู่บ้านเพราะว่า เมื่อก่อนเนาะก็อยู่ร่วมกันร่วมกลุ่มกับของหมู่บ้านนะครับ กลุ่มหมู่บ้านก็มีกลุ่มสตรีนะครับกลุ่มปุ๋ย กลุ่มปุ๋ยชีวภาพของหมู่หกนะครับใส่ดีนะครับหมู่หกผมขอโฆษณาน้ำเด้อเพราะว่าผมใส่ทุกปีผมใส่มาหาปีแล้วถือว่าโอ้เชี่ยมากเลยงามดี เอ่อแล้วก็พวกอสเอ่อกลุ่มอสมกลุ่มท่อผา นะครับแล้วก็ กลุ่ม กรรมการหมู่บ้านแล้วก็กลุ่มกองทุนหมู่บ้านนะครับที่ มีจัดกันอยู่ ใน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 ชุมชนนะครับเพราะว่าในชุมชนนี่ก็เฮ็ดมา อ่าเป็นกระจัดตั้งมา ก่อนผมสิมาอยู่ในหมู่บ้านนี้นะครับก็ หมอหมู่บ้าน หมอหมู่บ้านเนี่ยผมมีแล้วบ้านเฮาจะไปเอิ้นบ้านอื่นมา <laughs> เอิ้นบ้านไปขอไปเวลามีอ่าสิสู่ขวัญหรือว่า งานบ้านงานขึ้นบ้านใหม่ต่างๆก็ไปไป เชิญนั่นจากบ้านอื่นเพิ่นสิมีประจำอยู่ของหมู่สามนะครับก็ร่วมกันมาไปไปเชิญเพิ่นมาได้ <laughs> ครับคุณแม่ <laughs> อันนี้ก็ ก็มี ของหมู่หกก็มีแค่นี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์วิทยากรนะครับเด้อทั้งสองท่านนะครับเด้อที่มาให้ความรู้ความกระจ่างในการปฏิบัติว่าว่าที่เป็นสมุนไพรต่างๆนะครับเนาะเนี่ยผมว่า ที่มาในกลุ่มนี้ น่าจะนำความรู้นี่ไปปฏิบัติได้เนาะครับแต่ว่าต้องขอความรู้จากทางศูนย์เพิ่นทางอบตเพิ่นนำเนาะให้ความรู้ความชัดเจน เรื่องการปลูก การปลูกว่าที่การปลูกหรือการตลาดเนาะครับเนาะเราต้องขอความชัดเจนจากเพิ่นก่อนเราจึงจะปฏิบัติได้เนาะครับเนาะอันนี้ขอขอบคุณกับขอบคุณสถานที่เพิ่นนำนะครับเด้อขอขอบคุณสถานที่นำ
ครับ ขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ